สวัสดีค่ะ พบกันกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเตยจะพามาดูที่ Global House นะคะ ซึ่งที่นี่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสาขาแรกและเป็นสาขาต้นแบบ Digital Store นะคะ ซึ่งลืมภาพเก่าๆไปได้เลยนะคะ วันนี้เตยจะพาไปดูค่ะว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว ที่ Global House มีร้านกาแฟด้วยค่ะนะคะ ชื่อร้านกาแฟว่า Ramayon Coffee นั่นเองค่ะ โอ้โห สวยงาม กว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาขาแรกและเป็นสาขาต้นแบบของร้านกาแฟทั่วประเทศค่ะ และที่นี่ค่ะยังสะดวกสบายนะคะ เขาจะมี QR code ติดไว้ทุกโต๊ะค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะสั่งเมนูเครื่องดื่มพร้อมกับชำระค่าบริการได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ว้าว นี่ไง ได้มาแล้ว ขอบคุณค่ะ โอเค นี่เป็นโกโก้ของเตยนะคะ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกัน น่าทานมากๆค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เขายังมีน้ำดื่มด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เขาผลิตเองนี่เลย น้ำดื่มจากแบรนด์ลามายอนนั่นเองค่ะ หน้าตาน่าทานมากนะคะ ผลิตจากน้ำดื่มที่มีคุณภาพได้มาตรฐานค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีนี่เลยค่ะ เป็น QR code ให้คุณสามารถที่จะสแกน สั่งซื้อกาแฟจากร้านกาแฟลามายอนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของเคาน์เตอร์ขายที่นี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาถึงที่นี่ต้องบอกเลยว่าง่ายและสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ว้าว เห็นร้านนี้แล้วไม่เข้าไม่ได้เลยค่ะทุกท่านค่ะ นี่คือร้านยูซุปโซนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ามีกว่า 16 สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ และที่นี่ค่ะเป็นสินค้าเกี่ยวกับสินค้าไลฟ์สไตล์มีทุกอย่างเลยนี่ ดูสิคุณขาดูดิฉันไปได้กระเป๋าใส่เครื่องสำอางกิ๊บเก๋ไปอีก ยังไม่พอหวีด้วยนะคะค่ะ ที่นี่เขามีของเยอะมากๆจริง ๆนะคะ ใช้ได้ทุกโอกาสทุกเทศกาลกันเลยทีเดียวกับยูซุปโซค่ะ และที่ Global House ที่นี่ค่ะ เขายังมีป้ายราคาแบบดิจิตอลด้วยนะคะ เป็นการลดใช้กระดาษ และก็ยังช่วยเพิ่มความโดดเด่นและทันสมัยให้กับตัวสินค้าค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นโซน IoT หรือว่า Internet of Things นะคะ ที่เป็นตัวช่วยให้คุณสะดวกปลอดภัยเพียงแค่เชื่อมต่อกับมือถือเครื่องเดียวค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราสามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยกล้องวงจรปิดแบบอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้เชื่อมต่อกับมือถือนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Life และก็ Tuya ค่ะ นี่เลยตอนนี้เตยเชื่อมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งนี่ค่ะ สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงค่ะ โอ้โห โคมไฟที่นี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณขานะคะที่นี่เขามีทั้งโคมไฟที่เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นและก็โคมไฟที่เป็นแบบสไตล์หรูหรานะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ใครที่อยากที่จะทราบว่าเอ๊ะโคมไฟแต่ละตัวมันเป็นยังไงดีไซน์รายละเอียดเป็นแบบไหนนี่เลยค่ะ ที่ป้ายเขาจะมี QR code นะคะ เข้าไปสแกน QR code ได้เลยง่ายๆ สบายๆ คือจะบอกว่าสินค้าเยอะมากค่ะคุณขาไม่รู้จะซื้ออะไรแต่วันนี้ตั้งใจว่าจะมาซื้อโคมไฟโอ้นี่ไงอันนี้สวยมากโอ้โหมีหลายสีให้เลือกด้วยนี่นะคะเดี๋ยวเตยจะมาสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะใครยังไม่มีรีบดาวน์โหลดเลยค่ะกับแอป Click and Collect นะคะหลังจากนั้นกดเข้ามาที่หน้าแอปจะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเราก็กดตรงนี้เพื่อที่จะไปสแกน QR code นะคะ เป๊ะๆเลยค่ะนะคะราคา 490 บาทนี้เลยนะคะซึ่ง เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเลือกรับสินค้าที่ด้านหน้าสาขานะคะหรือว่าจะให้จัดส่งแบบมาตรฐานโดย Global House หรือว่าจะให้จัดส่งกับนี่เลยนะคะการจัดส่งพัสดุนั่นเองค่ะอันนี้เตยจะเลือกรับสินค้าที่สาขานะคะโอเคเราก็สามารถซื้อสินค้าได้เลยง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่นี้นะคะออกกดชำระเงินแค่นั้นนะคะสามารถโอนเงินได้หลากหลายบัญชีหรือว่าจะเป็นผ่านบัตรเครดิตรวมไปถึง internet banking ค่ะศูนย์รวมกระเบื้องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยโอ้โหมีทั้งกระเบื้องปูพื้นปูผนังนะคะมีทั้งฝ้าด้วยมีครบทุกอย่างมีออเดอร์ทันใจที่สามารถจะส่งสินค้าได้ภายใน 4 วันและยังไม่พอค่ะนะคะบางทีเราดูเนี่ยเราลายตานะคุณนะคะนี่เลยเดี๋ยวเตยจะมาสแกน QR code เพื่อที่จะดูรูปแบบของกระเบื้องเผื่อมีลวดลายไหนที่โดนใจเราเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ พอสแกน QR code เสร็จแล้วเขาก็จะลิงก์มาที่หน้ากระเบื้องแบบนี้สามารถที่จะดูราคาดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะเราสนใจเป็นกระเบื้องตัวไหนก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าจะออเดอร์ทันใจได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะโอ้โหและนี่ก็เป็นโชว์รูมของแบรนด์เวอร์โนค่ะเป็นชุดสุขภัณฑ์คุณภาพนะคะได้มาตรฐานที่สำคัญสินค้าของเวอร์โนนะคะทุกชิ้นแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ เดี๋ยวไปชำระเงินกันที่แคชเชียร์นะคะ นี่นะคะสำหรับจุดแคชเชียร์นะคะจุดบริการชำระเงินค่ะที่นี่สามารถที่จะชำระได้ทั้งเงินสดชำระผ่าน QR code นะคะโดยการสแกนจ่ายง่ายนิดเดียวหรือว่าใครสะดวกจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะสแกน QR code ง่ายนิดเดียวค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางการชำระเงินด้วยตัวเองนะคะ กับจุดบริการ Self Checkout ค่ะ แล้วเราก็จะนำบาร์โค้ดที่อยู่ตรงกล่องสินค้านะคะ มาที่นี่เลยสแกนเรียบร้อยเครื่องจ่ายสบู่เหลวแบบอัตโนมัติ ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นก็ชำระเงินค่ะ สะดวกสบายมีคูปองด้วยนะคะ รับคูปอง โอเค แล้วก็สแกน QR code เพื่อชำระเงินนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นใบเสร็จนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ สะดวกสบายนะคะ สามารถชำระเงินได้ตัวเองที่จุดบริการ Self Checkout ค่ะ อ๋อ ลืมไปเลยค่ะ เตยสั่งโคมไฟไว้ที่แอปพลิเคชัน Click and Collect เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารับสินค้ากันที่ด้านหน้า จุดรับสินค้าออนไลน์กันนะคะ ไม่ว่าจะสั่งผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันก็ต้องมารับที่จุดนี้นะคะ นี้เลยหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถรับสินค้าผ่าน QR code ก็ได้ หรือว่าเราจะรับสินค้าด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เตยจะรับสินค้าด้วย QR code นะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะ เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อแล้วเตยก็กดตรงนี้ สแกนเปิดตู้ค่ะ แล้วก็เอา QR code ที่ได้ตรงนี้นะคะ มาสแกน โอเค เรียบร้อยนะคะ มีแจ้งชื่อ โอเค ตอนนี้สินค้าวางอยู่ที่ตู้หมายเลข1นะคะ กดยืนยันเลยจ้า โอเค นี่ค่ะ เราจะมาดูที่ตู้หมายเลข1กันนะคะ เรียบร้อย เปิดได้แล้วนี่เลยค่ะ โคมไฟอีลอน สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับการซื้อสินค้ารับสินค้าและก็การชำระเงินที่ Global House ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ใครที่สะดวกสาขาไหนไปใช้บริการกันได้ที่สาขานั้นๆ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ สั่งสินค้าผ่านทาง LINE แอดรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเตยจะพาไปที่ไหน และพบกับบริการอะไรบ้างต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ